สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง Sportbar News ค่ะวันนี้มาอัปเดตผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ในสัปดาห์ที่ ยี่สิบ ค่ะ ซึ่งผลการแข่งขันเมื่อคืนวันศุกร์ที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ มีหนึ่งคู่ที่ลงสนามค่ะ ผลปรากฏว่าแอสตันวิลล่าค่ะเฉือนเอาชนะลีดยูไนเต็ดไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งค่ะแล้วก็จากผลการแข่งขันในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ทำให้แอสตันวิลล่าเนี่ยตอนนี้อยู่ในอันดับที่ สิบเอ็ด ค่ะ โดยลงแข่งขันไปแล้ว สิบเก้า นัดมี ยี่สิบห้า คะแนน เท่ากับเชลซีนะคะ แต่ว่าผลต่างประตูได้เสียค่ะเป็นรอง แล้วก็ลงแข่งมากกว่าทีมสิงห์บลูอยู่หนึ่งนัดค่ะ ในส่วนของลีดยูไนเต็ดค่ะที่ ห้า นัดหลังสุดนะคะ เสมอ สอง แพ้ สาม ทำให้ยังอยู่ในอันดับที่ สิบสี่ ค่ะ โดยลงแข่งไปแล้ว สิบแปด นัดมี สิบเจ็ด คะแนน ห่างจากทีมอันดับ สิบแปด อย่างเอฟเวอร์ตันในโซนตกชั้นเพียงแค่ สอง คะแนนค่ะ และในคืนนี้นะคะ คืนวันเสาร์ที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ก็มีโปรแกรมพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ ยี่สิบ เตะกันอีก หก คู่ค่ะ โดยจะเริ่มเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ จะเป็นคู่ดาร์บี้แมตช์แห่งเมืองแมนเชสเตอร์ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football หนึ่ง True Premier Football สอง ส่วนเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาค่ะ ไบรตันพบกับลิเวอร์พูล ถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football หนึ่ง True Premier Football สอง Wolverhampton Wanderers ค่ะ พบ West Ham United ถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football สาม Nottingham Forest พบ Leicester City ถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football หก Everton พบ Southampton ถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football แปด ไอ ดี Station แปดเก้าสี่ และเวลา ศูนย์นาฬิกาสามสิบนาที Brentford พบบอร์นมัธ ถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football หนึ่ง True Premier Football สอง ค่ะและนี่ก็คือผลการแข่งขันรวมถึงโปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในสัปดาห์ที่ ยี่สิบ ที่จะเตะกันในค่ำคืนนี้ที่ Sportbar News จะมาอัปเดตและนำมาฝากให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามกันค่ะ